เอาแล้วครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนเกม One Piece ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมวิธีผ่านด่านเจ้ากัมปะสีแดงตัวนี้เนาะที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟ Japan กัน มาดูกันนะครับว่าทีมที่ใช้ผ่านด่านเจ้ากัมปะเนี่ยสุดเท่เนี่ยเขาใช้ตัวอะไรกันบ้างเนาะมันเท่จริงนะดูดิ มันเท่มากเลยนะกัมปะเนี่ยกัมปะบ้าอะไรเท่ขนาดนี้ <laughs> ถือดาบซามูไรด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทีมที่ผมใช้นั้นเป็นอย่างไรนะครับไปเราคลิกเข้าไปดูกันเลยปุ๊บ โอเค อ่ะ เพื่อนนะครับเพื่อนที่ผมใช้ก็แน่นอนเนาะผมจะใช้เพื่อนเป็นโกดีโรเจอร์นะครับในการผ่าน รูปทีมนะครับก็จะประมาณนี้เลยต้องบอกว่าด่านของเจ้ากัมปะในเซิร์ฟ Japan นี่ค่อนข้างที่จะ ยากนิดหนึ่งเนาะต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามันเป็น dungeon นะครับที่ทำออกมา ให้ทางตัวของเอสแล้วก็อาคาอินุครับที่สำหรับคนที่เปิดได้เนาะแล้วก็พวก เซโงคุพวก ลูฟี่ที่มันออกมาพร้อมตู้ของเอสนะครับให้ได้เปรียบในด่านนี้มากๆเลยเพราะว่าจะมี skill อะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้เราได้เปรียบด่านกัมปะและก็ผ่านง่ายนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า ถ้าเราไม่มีเอ็กกับอาคาอินุแล้วก็ตัวกาชาที่มันเฉพาะเจาะจงในดันนี้นะครับเราจะผ่านไม่ได้เลยจริงๆมันก็พอจะมีทีม ที่พอจะผ่านได้เนาะ ทีมที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นทีมที่ทุกคนเห็นเลยนะครับหลักๆก็คือโรเจอร์นะครับทั้งสองตัวนี้เอามา buff damage นะครับผมแล้วก็แชงคูดเนาะเอามาเพิ่ม chain ในการโจมตีแล้วก็คาคุ สำคัญมากเลยคาคุตัวนี้เนาะเดี๋ยวสำคัญยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปอธิบายระหว่างการเล่นไปเรื่อยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลาไปเลยครับไปลุยกัน ต้องบอกว่าด่านนี้ถ้าเกิดตัวของคนที่เล่นเซิร์ฟ Japan ไม่พร้อมจริงๆก็ไม่แนะนำให้มาเล่นเนาะเพราะว่าค่อนข้างยากและต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องใช้ตัวเฉพาะทางเยอะนิดนึงเนาะ ไปครับ ด่านแรกก็มีอะไรครับเราตีเก็บถ้าไม่ตายไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับด่านแรก โอเคตีไป ในระหว่างนี้ผมก็จะอธิบาย skill ของคาคุไปด้วยเลยนะมันชื่อคาคุใช่ไหมเนี่ยเรียกมันเรียกผิดเรียกถูกเนี่ยก็ skill ของเจ้ายีราฟแล้วกัน <laughs> ยีราฟ CP9 นะครับตัวนี้เนาะจะทำการนะครับผมเอาหลักๆเลยเนาะเอาหลักๆที่เกี่ยวกับดันนี้นะจริงๆ skill ของมัน ต้องบอกว่าโคตรเยอะเลยรายละเอียดค่อนข้างเยอะเนาะแต่ผมจะเอาหลักๆเลยเนาะ skill ที่ผมเอาเจ้ายีราฟตัวนี้ติดเข้ามาในทีมจะทำการนะครับ debuff นะครับลบ skill debuff ของบอสนะบอสจะทำการลดพลังโจมตีใส่เรานั่นเองนะครับเจ้าคาคุตัวนี้ก็จะทำลายสถานะตรงนั้นออกไปเนาะจริงๆนะครับคาคุตัวนี้จะทำได้มากกว่านั้นอีกเยอะเนาะแต่หลักๆผมเอาแค่นี้แล้วกันเพราะว่าตอนที่กดใช้ skill อ่ะมันเห็นแค่นั้นจริงๆเว้ย ก็เลยคิดว่าถ้าอธิบายยืดยาวไปคนที่ไม่เคยมีตัวหรือ คนที่ไม่เคยเห็นก็จะงงเพราะว่า <laughs> มันติดแค่นั้นจริงๆอะติดแค่ลบสถานะ damage ลดลงแค่นั้นเองจากบอสเนาะตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าสำคัญมากกับด่านนี้เนาะ ก็แนะนำนะครับอันนี้สำคัญเลยเนาะถ้าจะเล่นตามผมเนาะผมก็แนะนำนะครับผมให้อัพตัวของเจ้ายีราฟ CP9 ตัวเนี้ย ปลด limit break อะให้เต็มไปเลยเนาะถ้ามีกุญแจเหลือก็เอาให้เต็มไปเลยแต่ถ้าไม่มีกุญแจเหลือก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเท่าที่ได้อะเอาเท่าที่มันไปถึงอะ เข้าใจไหมคือเอาเข้าที่มันอัพไปได้นะแต่แนะนำต้องปลด limit นะต้องปลด limit break นะครับเดี๋ยวจะบอกนะว่าทำไมถึงต้องปลด limit break นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเนาะว่าทำไมถึงต้องปลดเนาะ ตัวนี้ด่านนี้เราก็เจอเป็นปัญหานิดนึงนะครับตรงนี้ คือ คนที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีตัวละครที่ตีชนะสีเงี้ยซึ่งจริงๆมันยากมากเลยนะจะต้องตีสีแดง5ครั้งลูกแก้วบ้าอะไรจะออก5ครั้งเนาะแล้วก็ตีไปเรื่อยๆเลยเนาะแต่รู้สึกว่าทางด้านของโอเด้งของผมนะครับจะทำการปลด limit break มา สักครึ่งทางได้จะทำให้สามารถตีทะลุเข้าเลยโดยที่ไม่สนใจเกาะเลยเนาะสำหรับตัวโอเด้งของผมนะครับ ตัวอื่นจะตีไม่ผ่านเกาะหมดเลย เนี่ยมันจะมีโอเด้งตัวเดียวเนาะที่จะตีทะลุผ่านอยู่คนเดียวนะครับอื่นจะไม่ผ่านเลยเนาะ โอเคตอนนี้ผมก็จะสลับนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยเลย โอเคประมาณหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับคือตีไปเรื่อยนะโอเด้งส่วนใครที่ไม่มีแล้วถามว่าเทคนิคที่จะผ่านอย่างไรตัวนี้ ก็คือถ้าไม่มีจริงๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะว่ามันล็อกอย่างเงี้ยแต่ไอ้ตรงเธอเนี่ยมันจะเหลือ3ลูกเนาะถ้าเราเก็บลูกแก้วสีฟ้าถ้าเราดวงดีมีลูกแก้วสีฟ้าเรียงกัน3ลูกเราก็สามารถที่จะฆ่าเจ้าตัวนี้ได้ง่ายๆเหมือนกันเนาะ ผมถึงบอกว่า ถ้าเกิดเขาเรียกว่าอะไรตัวไม่พร้อมจริงๆดันนี้ผมแนะนำเนาะ เขาเรียกว่าอะไรไม่แนะนำให้ลงเด็ดขาดเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ตัวเฉพาะทางอย่างมากเลย <laughs> ต้องบอกแบบนี้ โอเคมาถึงด่านเจ้าปัญหาแล้วนะครับด่านนี้นี่เองนะครับผมนินจาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนินจาฮัตโตรินินจาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่านินจาเนี่ยมัน skill ค่อนข้างที่จะกวนตีนมากๆเลยวันนี้ก็กวนตีนเลยนะขอหยาบนิดนึงเนาะ มันจะทำการล็อกเรานะครับทางขวาเลยนะ5 turn เนี่ยแล้วก็ buff โล่อีก5 turn เป็นอะไรที่แสบมากเนาะตรงนี้บอกเลยใครเจอไปต้องเจ็บทุกคนแต่มันจะมีอยู่ skill หนึ่งครับของน้องตัวนี้ที่ผมไม่พูดถึงเลย นะครับเพราะว่าน้องอ่ะมีความสามารถในการที่จะล้างโซ่และล้างเกาะด้วย4 turn ซึ่งน้องอ่ะเป็นตัว dungeon เป็นตัวบอสของดันที่แบบว่า ยังไงอ่ะ ผมไปปลดมาไว้ผมไปอ่านพยายามหาตัวอะไรที่สามารถที่จะทำลายโซ่ทำลายเกาะลุงได้ไหมเนี่ย5 turn มันมีไหมอ่ะก็ไปเจอน้องคนนี้ครับผมโอ้โหต้องบอกว่า MVP เลยของด่านนี้นะผมยกให้น้องคนนี้เลยเดี๋ยวน้องทำเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมกด skill น้องนะอ่ะ น้องกินข้าวครับ น้องกินข้าวครับ เป็นไงครับลบทั้ง2 buff เลยนะเห็นไหม น้องยังโหดผมบอกเลยน้องยังโหดนะครับน้องจะทำการลบทั้งโซ่ทั้งเกาะลุงโคตรดี ผมบอกเลยว่าน้องโคตรแจ่ม เนาะจังหวะนี้เราก็ใส่ skill ของโกดีโรเจอร์ไปเลยครับ ทำการเปลี่ยนลูกแก้วให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็กด skill ของโอเด้งไปครับ ทำการเปลี่ยนลูกแก้วเป็นลูกแก้ววาโนะนะครับปึ๊บมาโอเคแล้วจุดอีกสำคัญอย่างหนึ่งเนาะ เราพอเราเข้าไปในบอสถัดไปครับบอสกัมปะบอสกัมปะจะทำการลดท่าไม้ตายของเราทุกตัวเพราะฉะนั้นจะทำให้ทีมเรานะครับไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้ตรงนี้เป็นอะไรที่อันตรายมากๆเนาะผมก็จะทำการใส่ skill ของทางด้านแชงกลุ่มไปเลยเนาะ เพื่อรับ chain เนาะ แล้วก็กด skill ของโกดีโรเจอร์ไปอีกทีครับเพื่อเคลียร์ตัวข้าง แล้วก็บวกเขาเรียกว่าอะไรบวก buff ลูกแก้วขึ้นมันเป็น3 turn จะเท่ากับล็อก chain เนาะตรงนี้สำคัญมาก step ตรงนี้เนาะพยายามทำตามไปได้เลยนะครับถ้าใครมีตัวประมาณนี้เพราะว่าไปถึงเราจะโดนลดท่าไม่ตายแล้วจะทำอะไรไม่ได้เลยนะเดี๋ยวดูนะ โอเคเดี๋ยวดูนะว่าเราจะโดนอะไรโดนลดท่าไม่ตายนะครับดูนะกัมปะโคตรโหด เป็นไงครับ กัมปะโหดมากลดท่าไม่ตายถ้าไม่ใช้เอ็กอาคายนุอะรับรองด่านนี้เราจะไม่ผ่านเนาะ ไปครับ แต่เพื่อจะเห็นว่าคาคุของผมหรือเจ้ายีราฟเนี่ย CP9 ผมจะไม่โดนลดเนาะเพราะว่า ตัวของเขาเองทำการปลด limit break นะครับทำให้เมื่อตัวเองนะครับโดนลดท่าไม่ตายตัวเองจะย้อนกลับมาก็คือจะไม่โดนลดนั่นเองนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าต้องปลด limit break เท่านั้นเนาะแนะนำให้ปลดไปเลยนะครับเพื่อจะได้ใช้ท่าไม่ตายได้เพราะว่าท่าไม่ตายของเขานะครับจะเอามาเอา ล้าง buff นี่ตรงนี้เอง buff ลดพลังโจมตีของบอสดูครับเรียบร้อยหายไปแล้วครับ buff ลดพลังโจมตีของบอสทีนี้ก็บอสก็จะไม่มีอะไรกันแล้วเนาะ เอาละ เรา damage ไม่พอนะเพื่อนๆเห็นว่าตรงนี้ damage เราไม่พอนะครับ <laughs> อีกสิ่งหนึ่งที่ผมลืมบอกไปเรือก็โคตรจะสำคัญไป เรือของแชงกลุ่มนะครับตรงนี้คือแบบ จะลด cooldown เนาะของ skill lead นะครับ1 turn คือแบบว่า ดีมากๆเลยนะครับ ใส่ไปอีกเนาะ หลักๆก็จะประมาณนี้ผมถึงบอกว่าด่านนี้ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไร เจาะจงไปที่ตัวและรวมถึงเรือด้วยอันนี้คือเป็นทีมที่ผม พยายามหาสุดๆแล้วล่ะมันได้แค่นี้จริงๆเนาะ ทีมอื่นผมไม่ผ่านอะเอาง่ายดีกว่าไม่มีทีมไหนผ่านแล้วนอกจากทีมเนี้ย เนาะเดี๋ยวก็จะตีไปเลยเนาะ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับทีมผ่านเจ้ากำปะสีแดง 11 ดาวต้องบอกว่า ถ้าตัวไม่พร้อมคือไม่แนะนำให้มาเล่นเด็ดขาด เป็นด่านที่ยากมากๆด่านหนึ่งเลยสำหรับผม เนาะด่านที่ ยากมากๆเลยนะครับตัวไม่พร้อมไม่แนะนำให้มาเล่นอาจจะไปฟาร์มตัวอื่นมารอก่อนก็ได้แล้วก็ MVP อย่างที่บอกก็คือน้องคนนี้น้องชื่ออะไรผมก็จำชื่อน้องไม่ได้แล้วอะ แต่ skill ดีมากๆน้องเพื่อนเห็นแล้วใช่ไหมว่า ผมยังฟาร์มไม่เต็มเลยแต่ผมเอาน้องมาใช้ก่อนเพราะว่าอยากจะรีบผ่านด่านและรีบฟาร์มเจ้ากำปะนะครับแต่น้องบอกเลยดีมากโคตรๆนะครับในเซิร์ฟ Japan ข้อดีของคนที่เล่นเซิร์ฟ Japan คืออะไรครับ คนที่เล่นเซิร์ฟ Japan ข้อดีที่เขาจะได้เปรียบคือ มาคลิกที่นี่เลยครับอันสุดท้ายนี่เนาะเขาสามารถไปที่ไอเนี่ย ไอบ้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเรียกว่าบ้านอะไรไม่รู้ครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยครับเนี่ยครับ มันสามารถเลือกบอสออกมาได้เองเลยเว้ยโคตรดีเลยอ่ะผมก็เพิ่งรู้เนี่ยเลือกบอสที่เราจะสู้ได้เลยนะครับเนี่ยเราก็มาเลือกน้องเนี่ยใช้แต้มกัน60ไอ้แต้มตรงนี้รู้สึกมันจะรีทุกๆเปลี่ยนวันนะครับมันก็จะรีกลับมาเนาะเนี่ยเราก็กดไปฟาร์มน้องได้เลยโคตรดีเลยอ่ะไปฟาร์มได้เลยนะครับเซิร์ฟ Japan ดีมากๆเนาะดูแต่ตัวโคลาเซียมมีหมดอ่ะให้เราเลือกฟาร์มได้เต็มที่นะครับน้องตัวนี้ถือว่าเป็น MVP มากๆเลยสำหรับด่านนี้รวมถึงคาคุด้วยนะครับผม ก็หลักๆในการผ่านด่านของเจ้ากำปะ ตัว raid boss ล่าสุดนะของเซิร์ฟ Japan ก็จะประมาณนี้เนาะต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับทีมให้พร้อมก็ไม่แนะนำให้ผ่านเนาะ ก็ตามนี้ละกันนะครับผมก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบนะครับก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม